สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ vlog วันนี้นะครับเราก็จะไปโหลดรถนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวช่วงล่าง Benz นะครับ S Class W221 นะครับที่เป็นตัวเก่าเนี่ย ก็ยังคงเป็นระบบที่ทันสมัยคือเป็นช่วงล่างถุงลมเรียกว่าเป็น Air Suspension หรือ Air Barrel นะครับ ตัวนี้เนี่ยมัน มีความเชื่อนะฮะในหลายๆคนว่าให้มันโหลดไม่ได้มันไม่มีสปริงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันโหลดได้ครับพี่น้อง ซึ่งการจะโหลดเจ้าถุงลมนั้นมันใช้ตัวเขาเรียกว่า อุปกรณ์พิเศษนะครับ ซึ่งในประเทศไทยนั้นมีผู้นำเข้าอยู่ เท่าที่ทราบมีอยู่เจ้าเดียวนะก็ขายส่งไปด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะโหลดอะไรกันยังไงแล้วที่ไหน ก็ร้านนี้นะครับถึงแล้วครับกับ United Tire นะครับอยู่รามอินทราเลยเซ็นทรัลรามอินทรานะครับฝั่งเดียวกันไปประมาณ100 เมตรติดกับปั๊มน้ำมัน ร้านนี้นั้นเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับคือทั้งขายปลีกและขายส่งนะครับ BBS อเมริกาและ BBS Japan นะครับที่เป็นสติกเกอร์แดงรวมไปถึงพวกเบรตันเคยทำคาซันด้วย อีกทั้งล้อรุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Rolls Royce หรือว่า Ferrari มีครบหมดครับที่สำคัญเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับโช้คอัพ Bilstein นะครับโช้คอัพอันดับหนึ่งจากประเทศเยอรมนีนะครับคู่บุญกับ Mercedes-Benz เลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพวกโช้คถุงลมจำหน่ายด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Benz เป็น Porsche ก็มีก็สั่งได้หมดในช่องสวิสนะครับก็มีอุปกรณ์ทันสมัยครบครันครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กโหลดรถเปลี่ยนเบรกจัดเบรกตรงเบรกแต่งก็ที่นี่ผมว่าครบวงจรนะฮะแม้จะไกลบ้านผมไปหน่อยแต่ก็ เรียกว่าสบายใจที่จะมา ติดตั้งยากไหมครับ
ไม่เท่าไหร่
ไม่ยากเนาะ
ข้างหลังน่าจะยากอยู่ครับ
ข้างหลังลึกอยู่เนาะแต่ข้างหน้าง่ายหน่อย
ครับ ครับ
ทั่วไปปกติลูกค้ามาติดตั้งนานกี่ชั่วโมงครับถ้านัดคิวมานะเพราะที่ต้องนัดคิวเนาะ
ใช่
กี่ชั่วโมงครับเผื่อลูกค้ากี่ชั่วโมงดี
มันอยู่ที่การตั้งมากกว่า
อ๋อว่าตั้งระดับไหนพอใจใช่ไหม
ใช่ครับ
สัก2 ชั่วโมงเสร็จไหมเบ็ดเสร็จ
ใกล้เคียงครับ
เนาะถ้าไม่ติดคิวคันอื่นเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับก็สำหรับการติดตั้งนะครับช่างก็บอกว่าใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงนะฮะถ้ามีคิวนี่เราโทรนัดคิวมาก่อนครับที่ United Tire นะครับรามอินทรานั่นเองก็นัดคิวเสร็จก็เข้ามาติดตั้งแล้วก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า ชุดโหลดนะครับของชุดถุงลมซึ่งเท่าที่สอบถามมีตั้งแต่ Rolls Royce นะครับก็มี Porsche ก็มี เบนซ์มีทุกรุ่นที่เป็นถุงลมนะครับแล้วก็อีกหลากหลายรุ่นนะครับใครที่ขับรุ่นอื่นๆก็ลองสอบถามดูได้ของผมจะเป็นรุ่นนี้ฮะใช้ชุดโหลดประมาณสัก 3-4 ชิ้นก็จะใส่เข้าไปในรถก็เทคนิคง่ายๆนะฮะช่างบอกมาว่าชุดถุงลมนั้นอยู่ๆคุณจะยกเลย ไม่ได้นะครับอาจจะพังได้เวลาลงมาเพราะว่าเป็นถุงลม เขาแนะนำว่าเขาให้ใช้กดเพื่อจะยกรถขึ้นก่อน ระดับเครื่องนะครับแล้วก็ยกหอยขึ้นส่วนรถรุ่นไหนนะครับมีตัวเรียกว่า จะมีโหมดผมจำชื่อได้จะเป็นโหมดเหมือนแบบขึ้นแม่แรง ล็อกไว้นะฮะไม่ให้ถุงลมทำงานก็สามารถกดได้เช่นเดียวกัน ก็โหลดรถมาเรียบร้อยแล้วครับในระดับที่เรียกว่าเราโอเคนะครับขับไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ดูไม่โด่งจนเกินไป ก็ step ที่2ต่อไปก็คือนี่ฮะ ตั้งศูนย์ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเราได้รถที่เตี้ยลงนะครับสมใจคือไม่ได้เตี้ยมากเตี้ยกำลังดีเหลือประมาณ2นิ้วนิดๆสอดนะครับก็ประมาณกำลังดีแหละไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างง่ายและที่สำคัญนะครับการเป็นช่วงล่างถุงลมเนี่ยคุณจะโหลดสูงไม่ใช่โหลดเตี้ยหรือว่ายกสูงแค่ไหนเนี่ยก็คือ feeling ในการขับขี่นั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยครับคือความนุ่มนวล หรือว่าความ firm ในการใช้ความเร็วสูงและปรับเป็นโหมดสปอร์ตนั้นปกติเหมือนไม่โหลดเลยนะครับขับแล้วคือนอกจาก จะไปในที่ที่ชันมากๆนั้นคุณจะแทบไม่รู้สึกว่ารถคุณโหลดอยู่ ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับที่ผมชอบใช้ชุดถุงลม โดยเฉพาะเป็นถุงลมที่มากับโรงงานผู้ผลิตนะครับไม่ได้ติดเอาเอง เพราะผมว่าระบบมันถึงแม้ว่าจะแพงเนี่ยแต่ว่ามันได้ความฟินไง แล้วก็การลงทุนครั้งเดียวเนี่ยโช้ค4ต้นเนี่ย เปลี่ยนใหม่ประมาณแสนต้นๆนั้นผมมองว่าถ้าผมไปซื้อรถอื่นๆที่มันไม่ได้เป็นถุงลมจากโรงงานมานะผมไปติดตั้งชุดถุงลมเนี่ยซึ่งเคยทำนะเคยเอาผ่านรถตู้เนี่ยไปติดชุดถุงลม8 วาล์ว รวมโช้คแล้วก็แสนต้นๆแต่ว่ามัน feeling มันไม่ลงตัวเหมือนที่ออกจากโรงงานมาว่าในเรื่องของถุงลมนะครับก็เล่ายาวเลยนะถุงลมเนี่ย ถุงลมนะครับเป็นระบบที่ มีความซับซ้อนนะครับอยู่ในตัวคือเวลาเราขับรถนะครับอย่าง S-Class ของรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นใหม่ๆก็ตามเนี่ยเวลาขับนะครับความเร็วประมาณ100กว่าๆเนี่ยรถจะเตี้ยลงประมาณ20 มิลถ้าจำไม่ผิดแต่เตี้ยลงเองอัตโนมัตินะครับเพื่อความมั่นคงตัวรถ ในขณะที่เกิดเราวิ่งช้าๆแล้วทางขรุขระนั้นรถจะยกขึ้นมาเองนะครับเพราะว่ารถจับได้ว่ามีการสั่นสะเทือนค่อนข้างมากก็ยกขึ้นมาเพื่อป้องกันใต้ท้องครูดในส่วนเข้าโค้งเนี่ยตัวรถน่ะจะพยายามปรับ รถตัวเองให้อยู่ในระดับเลเวลตัวเองก็คือขนาดกับพื้นถนนตลอดเวลานะครับทำให้ มีการปรับระดับของโช้คนั้น ทั้ง4ล้อไม่เท่ากันให้เหมาะกับโค้งหรือสภาพถนนที่เราใช้งานอยู่นะฮะก็เรียกว่าเป็นอะไรที่มันเป็นระบบที่แตกต่างจากชุดถุงลมพวกถุงลมซิ่งแหละที่ผมก็เคยใส่แหละคืออยากจะกดให้มันเตี้ยก็แบนติดพื้นอยากจะยกสูงเพื่อขับได้ก็ยกขึ้นไปแต่ว่าระบบพวกนี้นั้นมันเป็นคนละแบบกันซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียแล้วแต่ชอบนะฮะก็เอาเป็นว่าระบบถุงลมนั้นไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวเลยนะครับราคานั้นถามว่าแพงไหมแพงแต่ว่าจ่ายทีเดียวแล้วจบแล้วขับสบายๆ จะโหลดเตี้ยขับก็ยังได้ฟีลลิ่งนุ่มเกาะอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็วันนี้ก็พึงพอใจกับการ ไปปรับระดับรถนะครับไปโหลดลงมานิดหน่อยนะฮะแล้วก็ฟีลลิ่งขับดีมากๆแล้วก็ตั้งศูนย์ล้อเรียบร้อย โปรเจกต์หน้าทำอะไรดี เอาก็หวังว่านะครับ vlog สนุกสนุกวันนี้นะครับเพื่อนๆคงจะดูแล้วพอมีประโยชน์บ้างนะครับอาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ว่าเป็น vlog ที่ทำแก้เหงาแหละเจอกันใหม่ vlog หน้านะครับจะทำอะไรกันต่อมาดูกันอีกทีนึงวันนี้ผมไปละ bye